เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนครับเรากลับมาต่อกันกับ Find The Floppa Morph ใน part ที่ 2 แล้วนะครับผมสำหรับ part นี้มีอัปเดตใหม่ด้วยครับคุณผู้ชมจาก part ที่แล้วที่เราได้ทำการหาไป 20 ตัวนะครับ part นี้ 36 ตัวเขาอัปเดตเพิ่มเข้ามาอีก 16 ตัวครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมาหากันให้ครบทุกตัวที่อัปเดตเข้ามาในคลิปวิดีโอนี้กับ Find The Floppa ตามหา floppa น้ำลายเต็มไมค์เลยลืมบอกคุณผู้ชมไปครับผมว่ามีอีกหนึ่งตัวที่ว่าเป็น Exclusive นะครับคุณผู้ชมจะรับได้ก็ต้องกดจอยเข้ากรุ๊ปเขาก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นมาครับผมก่อนที่เราจะเข้าเกมกันนะครับคุณผู้ชมเราต้องจอยกรุ๊ปเขาก่อนกดเข้าไปเลยครับจากนั้นก็ไปเจอกันในเกมครับผมเอา cee zaa เปลี่ยนไปไม่ใช่อะไรนะครับคุณผู้ชมฮะพอดี ID ผมมีปัญหานิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศสลับ ID มาเป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงสุดน่ารักกันบ้างนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ที่เรากดจอยกรุ๊ปนะครับผมเราก็จะได้ floppa Gold floppa ทองคำมาครอบครองนี้เป็นไงน้องน่ารักไหมล่ะมีแสงอลามเรืองรองเรืองออกมาจากตัวด้วยนะครับผมเอาแหละเดี๋ยวเราจะไปหา floppa ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ทั้งหมดกันโดยการกด map ตรงนี้นะครับจากนั้นก็กด play ครับผมกำลังโหลดอยู่ เสียงเพลงยังคงเล้าใจเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเหมียวกด play เลยครับผม My gosh เรา warp มาอยู่ที่ไหนเนี่ยเมืองเยอะแยะไปหมดเลยครับผมตึกกระเพียบเราจะไปหาตึกไหนกันก่อนดีตึกนี้หรือตึกนี้ตึกนี้หรือตึกนี้มาตึกนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมฮะเราจะพูดทำไมเนี่ย Floppa Hotel เข้ามาด้านในเราก็จะเจอกับรูปภาพแล้วก็เจอแล้วหนึ่งนี่คือ Business Floppa ครับผมไหนขอลองแปลงบนหน่อยสิลงปังตึดตึดลงเราใช่เลยนี่มันเจ้าพ่อมาเฟีย floppa เอาแหละไปหากันต่อขึ้นมาชั้น2ตรงนี้เข้ามาในห้องเจออะไรไหมไม่เจออ่ะเจอแต่ floppa สไปอีกแล้วนะครับผมเยอะจริงๆเลยรูปนี้เนี่ย <laughs> ไปที่ไหนก็เจอหนีไม่พ้นนะครับคุณผู้ชมฮะนี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำเจออีกแล้วครับผมห้องนี้ก็ไม่มีนี่เข้าได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เอาแหละขึ้นไปชั้น3ต่อเฮ้ยเพื่อนเราเป็น Angel Floppa ด้วยครับคุณผู้ชมแสดงว่าภายในแบบนี้จะต้องมีอย่างแน่นอนครับผมชั้น3ก็ไม่มีอะไร ห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีใช่ไหมงั้นไปชั้น4เลยครับผมว่าชั้น4นี้จะต้องนี่ไงเจอพิซซ่า floppa floppa ที่ชื่นชอบการกินพิซซ่าเป็นชีวิตจิตใจวันๆไม่ทำอะไรกินแต่พิซซ่าพิซซ่า floppa เอาแหละคุณผู้ชมครับให้เราขึ้นไปชั้นบนสุดนะครับผมเราก็จะเจอกับ oh my gosh อย่าบอกนะว่าเครื่องบินพิซซ่าชัวร์เลยเราจะต้องกระโดดไปดูนะครับผมนี่ไง แพน floppa ครับ <laughs> อย่างได้อ่ะมีควันด้วยดูดิมีไอพ่นนะครับผมคุณผู้ชมฮะ แม้ว่าเราจะห่างกันเพียงเศษ1/4ไมล์แต่เครื่องนี้ใกล้ไปแล้วนะครับผมใกล้พังแล้วดูดิคุณผู้ชมฮะตายเลย <laughs> น่ารักจริงเอ๊ะอย่าบอกนะมีท่อแว่นชัดเลยนี่คือ Among Us Floppa ครับ มันไม่เหมือน Among Us อะมันเหมือน floppa ย้อมสีแดงยังไงไม่รู้ <laughs> แค่แบบว่าเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็ใส่แว่นใส่กระเป๋าหลังให้ชัดเลยเฮ้ยมีบิงกัสด้วยเหรอแสดงว่าบิงกัสต้องอยู่ใน map นี้เลยครับและนี่ใครครับผมนี่คือ บี floppa บีคือด้านหลังอย่างน่ารักครับผมแล้วดูด้านหน้านี่แหละครับที่มาของคำว่าเห็นหลังและอยากเห็นหน้าเห็นหน้าและอยากหงายหลังหาต่อครับผมคนก็ไปออยู่นี้แสดงว่าตรงนี้จะต้องมีเดี๋ยวนะตรงนี้มันแปลกๆชัดเลยนี่คือชี floppa ครับผม floppa รักโลกไหนขอลองดูหน่อยบนหัวเป็นต้นไม้อย่างได้ครับผมน้องอย่างน่ารักเลยและนี่ก็คือไฟ floppa ครับผม floppa หัวร้อนด้านบนมีหรือเปล่านะดูสิไม่มีครับผมเจอแต่หนังสือกับลูกบิดโอเคไม่มีครับตรงนี้จงลุกโชนอย่าง floppa ไฟไหม้ใครก็ได้ช่วยด้วยตัวนี้มันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนโกสไรเดอร์ดูไฟสิ <laughs> เป็นทางเลยครับผมตอนแรกเราเข้าไป Floppa Hotel ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูตึกอื่นกันบ้างนะครับผมแต่ก่อนจะเข้าตึกอื่นผมเห็นแล้วรถไอศครีมตรงนี้จะต้องมี floppa ไอศครีมเย้ น้องน่ารักอ่ะไหนขอดูหน่อยนะนี่บนหัวมีไอศครีมหกใส่ด้วย <laughs> เหมือนน้องโดนแกงยังไงไม่รู้ครับคุณผู้ชมมาดูในตึกกันบ้างนะครับผมตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้มีหรือเปล่านะไม่มีนี่ใช่ไหมไม่ใช่นี่เป็นรูปเฉยๆรูปน้อง floppa ใส่แว่นน่ารักมาตรงนี้สิมีหรือเปล่าเราเจอบิงกัสเย้มาได้ไงเนี่ยบิงกัสมาอยู่ใน map floppa ชั้น2ตรงนี้ล่ะหูยกระดาษเช็ดชู่เต็มเลยแสดงว่าจะต้องมีเช็ดชู่ floppa หรือเปล่านะ ไม่มีครับผมตรงนี้เจอแต่แฟนเตอร์อีกแล้วครับผม <laughs> แฟนเตอร์แล้วก็สไปซ์ด้วยนะเยอะเหลือเกินไอ้รูปพวกนี้เนี่ยมีมน้อง floppa ห้องตรงนี้มีไหมอันนี้ล่ะนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นไปชั้น3เลยครับชั้น3จะต้องมี นี่ไงเจอแล้วหูตรงนี้นี่คือ Ghost Floppa ใครกลัวผี floppa บ้างครับไม่น่าจะมีโต๊ะประชุมตรงนี้ล่ะนั่งได้ด้วยน่ารักอ่ะผมว่าถ้าโต๊ะประชุมตรงนี้มีน้อง floppa เต็มโต๊ะนี่คือน่ารักมากๆนะครับผมเจออีกหนึ่งแล้วอาชญากร floppa อยู่ชั้นดาดฟ้าเลยนะครับผมและนี่ไม่ใช่ floppa แต่เป็นน้องบิงกัสครับทุกคนน่ารักไหมไม่ว่าเราจะหันไปทางไหนก็จะรู้สึกเหมือนน้องบิงกัสมองหน้าเราอยู่ครับผม <laughs> บิงกัสมีทุกด้านจริงๆเลยเมื่อสักครู่นี้เราเก็บ ghost กับอาชญากร floppa ไปนะครับขอดูหน่อยนี่คือ ghost floppa นะครับไม่น่ากลัวเลยน่ารักมากกว่าส่วนนี้คืออาชญากร floppa ครับผมในเมื่อมีอาชญากรแล้วก็ต้องมี police floppa แต่เราต้องหาก่อนเมื่อสักครู่นี้รถไอศครีมตรงนี้เราเก็บไปแล้วนะครับผมแล้วก็บริเวณตรงนี้ด้วยเก็บไปหมดแล้วนะครับและนี่คือใครใช่ไหมใช่ด้วยครู floppa floppa ฮิปฮอปข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายเดี๋ยวรถจะชนเอามาดูตึกตรงนี้บ้างนะครับผมตึกสีฟ้าเข้ามาด้านในแคชเชียร์ตรงนี้ไม่มีครับผมและนี่คือดัมเบล floppa ปะเนี่ยไม่ใช่ไม่มีตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็ไม่มีใต้บันไดไม่มีเพราะฉะนั้นขึ้นไปชั้น2เลยครับผมนี่ไงเจอแล้ว police floppa ครับไหนขอดูเซเราขาดกี่ตัวนะครับเราขาด2ตัวนะครับมี Gamer Floppa กับ Angel Floppa Angel Floppa Hello is on a building อยู่บนตึกครับผมโอเคไปหากันเลยครับผมเหลืออยู่ตึกเดียวแล้วแหละที่ยังไม่ได้เข้านั่นก็คือตึกสีเหลืองตรงนี้นี่คืออะไรร้านขายเสื้อผ้าเหรอน่าจะใช่นะครับแคชเชียร์ตรงนี้มีหรือเปล่าเกมเมอร์ไม่มีงั้นขึ้นมาชั้น2เลยชั้น2ตรงนี้มีไหมนะหู iPhone เพียบเลยนี่ไงเจอแล้ว Gamer Floppa ครับเหลือตัวเดียวแล้วอยู่บนตึกใช่ไหมงั้นก็นี่เลย Angel Floppa เย้ครบแล้วครับทุกคนผู้ที่ชื่นชอบการเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจเขาคือเกมเมอร์ floppa หูฟังยี่ห้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อมาใส่ตามไม่มียี่ห้อครับผมกันลิขสิทธิ์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา เอาละครับผมสำหรับ Find The Floppa ใน part นี้เราได้ทำการหาทุกตัวที่อัปเดตเข้ามาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ไหนๆก็มาเล่น ID นี้แล้ว เรามาหากันต่อดีกว่าครับผมสำหรับ map Basic นะครับส่วน City Map เนี่ยเราเก็บไปครบหมดแล้วนะเมื่อสักครู่นี้นะครับโอเค ไปหากันครับผมเข้ามาในบ้าน เราก็จะเจอ floppa ธรรมดา และก็จะเจออึ floppa combo ต่อเนื่องตามด้วยมิด floppa combo ต่อเนื่องมาอีกครับผม แล้วก็ combo อีกหนึ่ง baby floppa เก็บแบบเร่งด่วนแต่ไม่เร่งรีบมาหลังบ้านตรงนี้ครับแล้วก็ไต่เสาขึ้นไป ตรงนี้นะเราต้องไต่เสาขึ้นมาบนหลังคาแล้วก็มาตรงนี้เราก็จะเจอ Demon Floppa และก็มาบ้านตรงนี้ต่อเลย floppa อยู่ไหนนะออกมาเดี๋ยวนี้นะกุ๊ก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  floppa นะไม่ใช่ไก่เราก็จะเจอด็อกเตอร์ floppa ตามต้นไม้ด้วยนะครับทุกคนมาทดสอบความจำกันหน่อยว่ายังจำได้อยู่หรือเปล่านี่ไงมีโซนิก floppa ด้วยเพื่อนก็แปลงร่างอยู่นี่อีกหนึ่งครับผมนี่คือเบน floppa อ้าวฮัลโหลทำไมเก็บไม่ได้อะหัวติดหัวติดเดี๋ยวนะค่อยๆมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีกนิดนึงนิดนึงอ๋อเราต้องกระโดดข้างบนแล้วก็ไม่บอกเบนเคล ตามด้วยโซนิก floppa ที่สนามเด็กเล่นตรงนี้เลยโอ้โหเก็บแบบ speedrun ครับผมไปต่อครับแล้วก็มีอยู่หลังก้อนหินด้วยนะหลังก้อนหินเนี่ยตรงไหนนะน่าจะเป็นตรงนั้นเอ้ยเดี๋ยวก่อนมาตรงนี้กันก่อนครับเราจะเจอกับ In Love Floppa Floppa ที่กำลังมีความรักว่าไงยูนิคอร์นตามมาเดี๋ยวจะพาไปเก็บนะลงมาในน้ำตรงนี้เราก็จะเจอกับ Knocker Water Floppa และก็ก้อนหินตรงนี้ครับผมทุกคนฮะเฮ้ยโอ้โหตกใจหมดมองไกลๆคิดว่าแต่ปิกาจู floppa <laughs> อัปเดตหน้าต้องมีอย่างแน่นอนปิกาจู floppa ต้องมาแล้วแหละนี่ Stone Floppa ครับผมแล้วก็มาตรงนี้ต่อเลยมันจะมีถ้ำอยู่นะครับทุกคนครับเราต้องลงถ้ำมาตรงนี้โอเคค่อยๆระวังนะ ตกผมว่าเราต้องเอาวิ่งเร็วออกก่อนครับผมเดี๋ยวจะเตลิดโอเคค่อยๆกระดึบกระดึบเอ้ยเกือบไปแล้วเพื่อนจะเบียดนั่น <laughs> โดนเพื่อนเบียดตกเฉยอึ๊บลงมาสวยนี่ครับผมมาด้านขวาตรงนี้เราก็จะเจอกับถ้ำนะครับเข้ามาด้านในเราก็จะเจอกับเหล่า floppa ทีนี้ตกได้และก็ขึ้นมาตามทางตรงนี้เลยตรงนี้คือถ้ำนะให้เรามาตรงนี้ครับผมเหยียบหัว floppa กระโดดขึ้นมาและก็ไต่บันไดตรงนี้ขึ้นไปครับผมเข้ามาในบ้านเราก็จะเจอกับน้อง floppa King Floppa หนึ่งตัวครับและก็มาตรงนี้มีอีกหนึ่งยูนิคอร์น floppa เดี๋ยวนะตรงนี้มีเปล่าขอดูหน่อยหลงหลงลืมลืมไม่มีครับผมแล้วทำไมที่นอนต้องเป็นแบบว่าลายทรายด้วยเนี่ยไม่เข้าใจ <laughs> รสนิยม floppa นี่แปลกดีแฮะต่อครับผมตรงนี้คือสระน้ำที่เราดำน้ำลงไปเก็บ knocker นะครับให้เราอ้อมมาตรงนี้ครับผมจากนั้นกระโดดขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โดดขึ้นไปเราจะเข้าไปในบ้านแต่ก่อนจะเข้าบ้านนั้นเราต้องปีนต้นไม้ก่อนเพราะว่ามีอีกหนึ่งตัวตัวตลก floppa ไต่บันไดขึ้นมาเข้ามาในบ้านเราก็จะเจอกับพิซซ่าไม่ใช่ floppa พิซซ่าเฉยๆแต่นี่คือเชฟ floppa ครับผมอีกแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำเลยแฟนเตอร์มีนี่ฮิตฮอตประจำเกม floppa จริงๆครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับเราจะต้องค่อยๆนะทุกคนระวังนะระวังโดดตัวอย่างโดดอย่างโดดอึบ Big Floppa ครับผมเราเหลือ3ตัวเหรอมี Glass Floppa ช็อกโกแลตแล้วก็ Builder เดี๋ยวนะ3ตัวนี้เราพลาดช็อกโกแลตไปนะครับผมเมื่อสักครู่นี้บ้านหลังนั้นมีช็อกโกแลตอยู่ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะโอเคไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังสีเขียวตรงนี้ ใช่ดิด้านในหลังนี้แหละมีช็อกโกแลตนี่ไงเราลืมเก็บครับผมเมื่อสักครู่นี้มัวแต่สนใจเตียงโอเคพอเราได้ช็อกโกแลตมาแล้วเราต้องมาดูหลังบ้านตรงนี้ด้วยครับผมมีอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ Builder Floppa นั่นเองครับผมและตัวสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดนะครับนั่นก็คือ Glass Floppa อยู่ตรงไหนล่ะนี่ ผมจำได้ว่าอยู่แถวๆก้อนหินหรือเปล่ามันจะเป็นหญ้าครับทุกคนฮะหญ้าขึ้นมาตรงนี้ไม่มีงั้นก็น่าจะเป็นฝั่งนี้ละมั้ง floppa อยู่ไหน floppa อยู่ไหนอยู่นี่จะเจอแล้วครับผมและเราก็ได้ทำการหา floppa ครบทั้ง36 ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมนะเจ้าโก floppa เนี่ยต้องกด join group นะครับผมแล้วค่อยเข้ามาใน map จะได้อัตโนมัติเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ และ Find The Floppa ในคลิปวิดีโอนี้ครับหนูคงต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าเพื่อนๆที่ชอบ floppa ตัวไหนกันบ้างนะครับสำหรับผมนั้นชอบแพน floppa มากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าน้องน่ารักมากคุณผู้ชมฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับเย้วู้